สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของ Mg HS iSmart รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าจากบางบัวทองครับก็ที่มาใช้บริการร้านยูออโต้เอร์นะครับก็โดยเคสนี้ลูกค้าแจ้งว่านะครับแอร์นั้นเปิดแอร์ไม่มีความเย็นเนาะอ่าเพราะอันนี้คืออ่ารถ คือก่อนหน้านี้คือให้น้องชายขับนะครับแล้วก็น้องชายก็ไม่ได้แจ้งว่าอะไรจนจนกระทั่งมันไม่เย็นเลยนะถึงได้แจ้งว่าแอร์นั้นมันไม่เย็นเนาะอ่าพี่เขาก็เลยเอารถเข้ามามา service ที่ร้านยูออโต้เอร์นะครับอ่ะอันนี้ก็อาการก็ประมาณนี้นะครับเปิดแอร์แอร์ไม่มีความเย็นนะครับโดยเคสนี้ก็อ่าเหมือนเดิมครับอาการคอมเพรสเซอร์นั้นไม่มีกำลังอัดเดี๋ยวไปดูค่าเกจ low high กันเลย อ่าค่าเกจด้าน traction นะห้าสิบครับ high side ก็หนึ่งร้อย แปดสิบห้า พี เอส ไอ นะครับอ่าไปดูคอมเพรสเซอร์นั้นทำงานนะครับทำงานนะอ่ะไปดูในห้องโดยสารกัน ความเย็นหน้าช่องแอร์ที่ทำได้ตอนนี้ครับ สี่สิบห้าจุดสอง องศาครับอุณหภูมิภายนอก สี่สิบหกจุดสี่ องศาครับถือว่าร้อนกันเลยทีเดียว รถผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับผมอ่ะโอเค ก็เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับอ่ะเปิดแอร์ เอ ซี on นะครับ อ่าปรับต่ำสุดก็คือ สิบห้า องศานะพัดลม ห้า ขีดจากทั้งหมด แปด ขีดนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะมาให้ดูค่าต่างๆครับนี่นะครับ ambient ด้านนอกครับ สี่สิบสี่จุดสี่ องศาครับแรงดันแบตเตอรี่ สิบสามจุดสอง ครับคอมเพรสเซอร์ครับการกินอ่าจ่ายไฟนะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์ก็ดูเอานะฮะ แรงดันน้ำยานะฮะเป็นหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยสิบหกนะฮะ เค พี เอ นะครับ อ่าปรับความเย็นต่ำสุดแล้วนะครับโอเคครับก็ไปดูอ่าอ่ามาดูโค้ดที่ขึ้นโชว์นะทั้งหมด ยี่สิบห้า โค้ดนะครับนี่นะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับนี่ครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็จะทำการเคลียร์ลูกค้าไปก่อนนะครับ ก็โดยเคสนี้ก็จะแก้ไขอาการแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับถ้าน้ำยามีในระบบก็เป็นที่คอมเพรสเซอร์นะครับอ่ะโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับก็เคลียร์ออกเรียบร้อยครับปกติสมบูรณ์ครับเดี๋ยวเราจะดำเนินการแก้ไขให้ลูกค้านะครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการ flushing เปลี่ยนถ่ายครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับสำหรับ Mg HS iSmart ปี สองพันสิบเก้า นะครับอันนี้เครื่องก็กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับโอเคครับ ครับผมก็มาเปรียบเทียบ น้ำมันคอมเพรสเซอร์เก่าและน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ โดยของเดิม ซ้ายมือนะครับเป็น used oil นะครับของใหม่เป็น new oil ครับ โดย สีจะต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ โอเคครับ เครื่องก็ กำลังดำเนินการดูดน้ำมันคอมเพรสเซอร์เข้าไปในระบบแล้วนะครับ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงน้ำผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ก็มาดูค่าเกียร์หลังจากที่ทำการแก้ไขนะครับ ด้าน high side นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วน traction นะฮะอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเคสนี้ก็คอมเพรสเซอร์นั้นก็กลับมามีกำลังอัด ให้ความเย็นได้เป็นปกตินะครับผมก็มาให้ดูนะฮะความเย็นนะฮะหลังจากที่ทำการแก้ไขหน้าตู้แอร์ครับ ทำความเย็นได้ที่ สี่จุดหก องศานะครับผมโอเคนะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์การอ่ากำลังอัดคอมเพรสเซอร์นะอย่างที่เห็นนะก็นั่นแหละฮะ สบายๆนะครับผม ส่วน หน้าช่องแอร์ตอนนี้ลงมาที่ สิบจุดห้า องศานะครับอันนี้ก็ กำเพิ่งที่จะ run-in เนาะหรือว่า test ระบบนะครับยังไม่ได้เขียนอะไรมากมายนะครับ เนื่องด้วยก็ ตอนนี้ก็เวลามืดค่ำนะลูกค้าก็รีบเอารถกลับนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับหลังแก้ไขนะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์กรองแอร์ครับของเดิมซ้ายมือนะครับ ของใหม่ขวามือครับ ตั้งฟิลเตอร์กรองแอร์ครับผมหลังจาก run-in ไปนะฮะ ความเย็นหน้าช่องแอร์ก็ลงมาที่ แปดจุดหก องศานะฮะหน้า ตู้แอร์นะทำความเย็นได้ที่ สี่ องศาเซลเซียสนะครับอ่ะก็ถือว่า อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้จบสวยครับผมก็มารีวิวส่งงานนะครับสำหรับ Mg HS iSmart รถปี สองพันสิบเก้า สำหรับคลิปนี้ช่างยูก็มากล่าวสั้นๆนะครับ ก็ ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าขับมาจากบางบัวทองนะครับ ช่องทางการเข้ามาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์นะครับ ก็แนะนำลูกค้านะครับเข้าเพจร้านนะครับติดต่อจองคิวที่ผ่านเพจร้านเท่านั้นนะครับเบอร์มือถือหรือว่าโทรศัพท์ช่างยูนะครับอ่าก็ยินดีให้คำปรึกษาครับแต่ว่าเรื่องการจองคิวนะครับลูกค้าต้องทักไปจองกับแอดมินนะครับโดยที่ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปตรงไหนครับให้ search เข้า Google เลยนะครับ Google นะครับพิมพ์คำว่า ยูออโต้แอร์ นะครับคำนี้เลยครับคำนี้เลยนะ ยูออโต้แอร์ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยฮะ ยูออโต้แอร์ นะครับให้พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับแล้วก็กด enter นะครับหรือว่ากดค้นหานะครับก็เราก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปที่รูป Facebook นะครับให้จิ้มเข้าไปแล้วก็แชทข้อความนะครับเหมือนคุยกับเพื่อนเลยนะครับก็แชทว่าปัญหาของเรายังไงนะครับติดต่อสอบถามเพื่อที่จะให้แอดมินนั้นแจ้งคิวงานให้นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางการจองคิวอ่า ของร้าน ยูออโต้แอร์ นะครับเพราะว่าช่างยูนะครับทำงานคนเดียวนะครับเพราะกลางวันนั้นจะค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับยุ่งยุ่งงานหน้าร้านแล้วก็รับโทรศัพท์วันหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบ สายนะครับก็บางบางทีแบบ เห็นความไอ้นี่ลูกค้าเนาะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะคือเอ่อ คือแอร์ไม่เย็นต้องการใช้รถทุกวันอย่างเงี้ยบางทีช่างยูก็ใจอ่อนนะอ่าเอาเรียนตามตรงบางทีก็ใจอ่อนก็คือเผลอรับปากไปนะครับ แต่ทีเนี้ยคือพอช่างยูรับปากไปปุ๊บช่างยูไม่ได้แจ้งแอดมินแอดมินก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ย หรือพรุ่งนี้จะมีคิวหรือเปล่าแอดมินก็รับพอดีลูกค้าทักแชทมาทาง inbox มาพอดีนะก็รับเป็นว่ามันมันมันชนกันพอดีเนี่ยลูกค้าก็ลางานมาแล้วทั้งสองทางก็เป็นว่าก็มาต้องต้องมันทำให้คิวมันชนกันนะครับก็เลยตัดปัญหาไปนะครับเพราะว่าหน้าร้านก็ยุ่งปวดหัววุ่นวายมากนะครับแต่ละวันนะครับกว่าจะจบแต่ละวันก็คือโอ้ ก็ ประมาณนี้ครับก็สำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่พีหน้าครับผมส่งงาน เอ็ม จี เอช เอส ไอ Smart นะครับจากบางบัวทองนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่ก็ลูกค้าก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ